นิทานนกกระสากับปูนา ความฉลาดของปู ความเจ้าเล่ห์ของนก วันหนึ่งนกกระสาตัวหนึ่งมองเห็นปูตัวโตกำลังเดินเล่นอยู่ริมบึง มันเกิดความอยากอาหารขึ้นมาทันที จึงคิดอุบายหลอกล่อปูให้มาอยู่ใกล้มือ คุณปูครับปูตัวโตแบบนี้คงเหงาแย่เลยนะครับ มาอยู่กับผมบนฟ้าดีไหมครับ ผมจะพาคุณไปเที่ยวชมโลกกว้าง นกกระสาพูดจาไพเราะ ปูฟังแล้วเกิดความอยากรู้อยากเห็น จึงตกลงไปกับนกกระสาแต่ปูฉลาดมันรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของนกกระสา จึงบอกว่าได้ครับแต่คุณนกต้องคาบผมไปอย่างระมัดระวังนะครับ ถ้าผมตกลงมาจะเจ็บเอา นกกระสาเห็นว่าปูหลงกลดีใจมากจึงรีบคาบปูขึ้นฟ้าทันที แต่พอถึงกลางอากาศปูก็ใช้ก้ามหนีบที่คอของนกกระสาแน่นทำให้นกกระสาเจ็บปวดและต้องปล่อยปูตกกลับลงมาสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว ข้อคิด ความฉลาดเอาชนะความเจ้าเล่ห์ แม้ว่านกกระสาจะฉลาดแกมโกง แต่ความฉลาดของปูก็สามารถเอาชนะได้ อย่าหลงเชื่อคำพูดที่ไพเราะเกินไป เราควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรตามคำชวนของผู้อื่น ความรู้เท่าทันสถานการณ์เป็นสิ่งสำคัญ การรู้เท่าทันสถานการณ์และมีความรอบคอบจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตรายได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเรียนรู้ว่า แม้เราจะตัวเล็กกว่าหรืออ่อนแอกว่าผู้อื่น แต่ถ้าเรามีสติปัญญาและรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคและภัยอันตรายต่างๆได้เสมอ นิทานนกกระสากับปูนา ความฉลาดของปู ความเจ้าเล่ห์ของนก วันหนึ่งนกกระสาตัวหนึ่งมองเห็นปูตัวโตกำลังเดินเล่นอยู่ริมบึง มันเกิดความอยากอาหารขึ้นมาทันที จึงคิดอุบายหลอกล่อปูให้มาอยู่ใกล้มือ คุณปูครับปูตัวโตแบบนี้คงเหงาแย่เลยนะครับ มาอยู่กับผมบนฟ้าดีไหมครับ ผมจะพาคุณไปเที่ยวชมโลกกว้าง นกกระสาพูดจาไพเราะ ปูฟังแล้วเกิดความอยากรู้อยากเห็น จึงตกลงไปกับนกกระสาแต่ปูฉลาดมันรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของนกกระสา จึงบอกว่าได้ครับแต่คุณนกต้องคาบผมไปอย่างระมัดระวังนะครับ ถ้าผมตกลงมาจะเจ็บเอา นกกระสาเห็นว่าปูหลงกลดีใจมากจึงรีบคาบปูขึ้นฟ้าทันที แต่พอถึงกลางอากาศปูก็ใช้ก้ามหนีบที่คอของนกกระสาแน่นทำให้นกกระสาเจ็บปวดและต้องปล่อยปูตกกลับลงมาสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว ข้อคิด ความฉลาดเอาชนะความเจ้าเล่ห์ แม้ว่านกกระสาจะฉลาดแกมโกง แต่ความฉลาดของปูก็สามารถเอาชนะได้ อย่าหลงเชื่อคำพูดที่ไพเราะเกินไป เราควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรตามคำชวนของผู้อื่น ความรู้เท่าทันสถานการณ์เป็นสิ่งสำคัญ การรู้เท่าทันสถานการณ์และมีความรอบคอบจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตรายได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเรียนรู้ว่า แม้เราจะตัวเล็กกว่าหรืออ่อนแอกว่าผู้อื่น แต่ถ้าเรามีสติปัญญาและรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคและภัยอันตรายต่างๆ ได้เสมอ